ตอนนี้เกม Star Rail ก็ได้มีบอสการแสดงในอดีตปัจจุบันและชั่วนิรันดร์ปล่อยออกมาให้เราได้ต่อสู้กันแล้ว เดี๋ยวในคลิปนี้ผมก็จะทำเป็นไกด์แนวทางในการต่อสู้กับบอสตัวนี้เพื่อที่เราจะได้เข้าใจ mechanic ของบอสได้มากขึ้นครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าบอสตัวนี้จะมีความแตกต่างจากบอสที่ผ่านๆมา นั่นก็คือบอสตัวนี้นะครับจะเป็นการรวมตัวกันของศัตรูสามตัว นั่นก็ได้แก่อดีต ปัจจุบันและอนาคต ดังนั้นแล้วนะครับผมจะขออนุญาตอธิบาย mechanic แบบสรุปแยกสามตัวก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นค่อยไปพูดถึงบอสใหญ่ทีเดียวครับ บอสอดีตนะครับจะมีจุดอ่อนเป็นธาตุไฟสายฟ้าและจินตภาพ มีความสามารถในการโจมตีตัวละครเดี่ยว โจมตีตัวละครหมู่สามตัว แล้วก็จะมีท่าพิเศษนั่นก็คือการล็อกเป้าตัวละครหนึ่งตัวนะครับ โดยถ้าหากตัวละครอื่นเนี่ยมาโจมตีใส่อดีตในช่วงนี้ก็จะถูกล็อกเป้าเพิ่มด้วยนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยใน turn ถัดไปเจ้าอดีตก็จะโจมตีใส่ตัวละครที่ถูกล็อกเป้าอย่างรุนแรงครับ โดย damage ที่อดีตทำใส่เรานะครับจะเป็นการเฉลี่ยตามจำนวนตัวละครที่ถูกล็อกเป้า อย่างเช่นถ้าเราโดนล็อกเป้าหนึ่งตัว ตัวละครตัวนั้นเนี่ยก็จะโดน damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันแรงมากๆนะครับ ถ้าตัวละครนั้นไม่ถึกจริงๆ หรือมีเลือดน้อยเนี่ยก็ตายได้เลยนะ ถ้าโดนล็อกเป้าสองตัวเนี่ยก็จะเฉลี่ยตัวละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดนล็อกเป้าสามตัวก็จะเฉลี่ยตัวละ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ล็อกเป้าสี่ตัวก็จะเฉลี่ยตัวละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับทำให้ทุกครั้งที่เราโดนล็อกเป้าเนี่ยเราจะต้องวางแผนเฉลี่ย damage ที่จะได้รับดีๆ เพื่อไม่ให้ตัวละครของเราตายนะครับ หรืออีกวิธีก็คือรีบทำลายจุดอ่อนของอดีต เพื่อที่เราจะได้หยุดการโจมตีนี้ได้ครับ ต่อไปจะเป็นปัจจุบันนะครับ ศัตรูตัวนี้มีจุดอ่อนเป็นธาตุกายภาพไฟแล้วก็จินตภาพ เจ้าตัวนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ มีความสามารถแค่สองอย่างนั่นก็คือการแปะสถานะ damage ต่อเนื่อง หรือว่า DoT ใส่เรา กับอีกอย่างหนึ่งก็คือการจุดสถานะ DoT ที่อยู่บนตัวละครเราเนี่ยให้ทำ damage ทันที โดยที่จะไม่มีการโจมตีใส่เราโดยตรงนะครับแปลว่าตัวละครที่มี mechanic การโต้กลับเมื่อถูกโจมตีอย่างเช่นคาร่า มาเซเว่น อเวนจูรีนเนี่ยจะค่อนข้างเสียเปรียบในการสู้กับศัตรูตัวนี้ครับ เพราะว่าจะไม่โดนโจมตีโดยตรงจากศัตรูเลยนะทำให้โต้กลับไม่ได้ครับ และสุดท้ายคือศัตรูอนาคตนะครับ ศัตรูตัวนี้ค่อนข้างน่ารำคาญที่สุด เพราะว่ามีความสามารถในการโจมตีเดี่ยว แล้วก็การแปะสถานะ debuff นอนหลับใส่ตัวละครหนึ่งตัวครับ ตัวละครที่ติดสถานะนอนหลับเนี่ยก็จะโดนข้าม turn หนึ่ง turn ไปเลยนะครับ แต่ว่าไอสถานะนอนหลับเนี่ยมันมันหายไปง่ายมากเลยนะครับ แค่เราโดนโจมตีใส่ เราก็จะตื่นจากการนอนหลับแล้ว แต่ว่าอาจจะโดน damage แรงขึ้นครับ ส่วนท่าพิเศษเนี่ยก็คือไอศัตรูตัวนี้จะทำการชาร์จก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นใน turn ถัดไปเนี่ยก็จะมีการแปะสถานะนอนหลับใส่ตัวละครทุกตัวของเราเลยครับ ก็จะเห็นว่าถ้าหากเราป้องกันหรือลบสถานะนอนหลับไม่ได้เนี่ย damage ที่เราทำได้ก็จะหายไปเยอะเลยนะครับ เพราะว่าโดนเลื่อน turn ไป ศัตรูตัวนี้นะครับจึงเป็นศัตรูที่เราควรจะมีการเตรียมตัวละครในการป้องกัน debuff หรือว่าลบ debuff เนี่ยเอามาสู้นั่นเองครับ ก็จะเห็นว่าศัตรูทั้ง สาม ตัวนะครับ มันก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะ ตัวอดีตเนี่ยก็จะเน้นทำ damage ใส่เราโดยตรง ตัวปัจจุบันเนี่ยก็จะเน้นแปะสถานะ damage ต่อเนื่องหรือว่า DoT เนี่ยใส่เราครับ ส่วนตัวอนาคตเนี่ยก็จะเน้นแปะ debuff นอนหลับเพื่อมา stun เราครับ แล้วทีนี้เรามาพูดถึงบอสใหญ่กันบ้างนะครับ บอสการแสดงในอดีตปัจจุบันและชั่วนิรันดร์เนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่ามันคือการรวมตัวกันของศัตรูสามตัว ซึ่งเวลาสู้เนี่ยเราจะเห็นศัตรูทั้ง สาม ตัวเนี่ยมันยืนอยู่บนสนามพร้อมกันเลยนะครับ โดยทั้ง สาม ตัวนี้จะมีการแชร์หลอดเลือดร่วมกัน เราก็จะเห็นว่าจะมีหลอดเลือดใหญ่แบบนี้โผล่ขึ้นมาพร้อมสัญลักษณ์แชร์เลือดแบบนี้ครับ หลอดเลือดที่เราเห็นอันใหญ่กับหลอดเลือดบนหัวศัตรูเนี่ยจริงๆแล้วมันคืออันเดียวกันนะครับ มีค่าเท่ากันแล้วก็ลดไปพร้อมๆกัน แปลว่าเราเนี่ยไม่สามารถฆ่าศัตรูแยกทีละตัวได้ ศัตรูทั้ง สาม ตัวมันจะตายพร้อมกันเมื่อหลอดเลือดเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ สรุปง่ายๆเลยก็คือเราเนี่ยจะทำ damage ใส่ศัตรูตัวไหนก็ได้นะครับ จะตีใส่ตัวเดียวตัวเดิมซ้ำๆจนบอสตายก็ทำได้เช่นกัน แต่ว่าตัวละครที่สามารถทำ damage หมู่ได้เนี่ยเราจะฆ่าบอสได้ไวกว่า เพราะว่า damage มันจะคิดรวมจากศัตรูทั้ง สาม ตัวครับทำให้ตัวละครใน path ทำลายล้างเนี่ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบในการต่อสู้กับบอสตัวนี้ครับ โดย mechanic ของบอสตัวนี้นะครับจะมีหลอดเลือดอยู่ สอง phase ด้วยกัน ใน phase แรกบอสจะมีหัวหน้าอยู่ หนึ่ง ตัว ซึ่งจะมีออร่าสีทองรอบตัวแบบนี้ครับ โดยตัวหัวหน้าจะมีความสามารถพิเศษก็คือใน หนึ่ง turn ของเขาจะ action ได้ถึง สอง ครั้ง ส่วนอีก สอง ตัวที่เหลือเนี่ยที่ไม่มีออร่าสีทองเขาจะ action ได้แค่ หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง turn เท่านั้น โดยถ้าหากเราทำลายจุดอ่อนของหัวหน้าได้แล้วเนี่ยออร่าสีทองมันก็จะย้ายไปตัวอื่นแทนครับ แต่ถ้าเราอ่ะสามารถทำลายจุดอ่อนได้พร้อมกันทั้ง สาม ตัวเลย จะมีการทำ damage ใส่บอสเพิ่มเติมอย่างรุนแรงแบบนี้ครับ พอเราฆ่า phase ที่ หนึ่ง ตาย บอสก็จะเข้าสู่ phase ที่ สอง นะครับ ซึ่งบอสจะทำการใช้ท่าไม้ตายโดยการโจมตีหมู่ใส่เราแบบนี้ทันที แล้วก็จะเพิ่ม action ของท่าไม้ตายมาร่วม turn กับเราด้วย แต่จะมี speed อยู่ประมาณ เจ็ดสิบ หน่วย ซึ่งค่อนข้างช้าเลยทีเดียวครับ โดยเมื่อถึง turn ของท่าไม้ตายอีกรอบ บอสก็จะใช้ท่าโจมตีหมู่แบบนี้อีกที แล้วก็จะทำการฟื้นฟูจุดอ่อนให้กับศัตรูที่โดนเบรกเกราะอยู่ด้วยครับ แต่ถ้าเราทำลายจุดอ่อนศัตรูได้หนึ่งตัวเนี่ย ไอแท็บ action ท่าไม้ตายอันนี้ก็จะโดนหน่วง turn ออกไปได้ด้วยนะครับ โดยที่เรายังสามารถทำลายจุดอ่อนพร้อมกันทั้ง สาม ตัว เพื่อทำ damage เพิ่มเติมรุนแรงแบบนี้เหมือนเช่นตอน phase หนึ่งได้อยู่นะครับ นอกจากนี้นะครับ ใน phase สอง นี้ศัตรูทั้ง สาม ตัวจะมีออร่าสีทองครบเลยนะครับ แปลว่าใน หนึ่ง turn จะมี สอง action ทุกตัวเลยนะ มีความสามารถในการทำ damage ใส่เราได้รัวๆเลยครับ ก็ mechanic ของบอสก็น่าจะมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับทำให้ผมพอจะสรุปเทคนิคการต่อสู้กับบอสตัวนี้ได้ว่า ข้อแรกเลยเราควรเอาตัวละครธาตุไฟจิตภาพกายภาพและสายฟ้าเนี่ยเอามาสู้เพื่อเบรกจุดอ่อนของบอสครับ เพราะว่าถ้าเราเบรกจุดอ่อนของบอสได้ทั้ง สาม ตัว เราจะได้ทำ damage ใส่บอสเพิ่มเติมได้เยอะมากครับ แล้วข้อที่ สอง คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้ค่อยๆทำลายจุดอ่อนให้มันพร้อมๆกันทั้ง สาม ตัวนะครับ อย่าไปเน้นทำลายจุดอ่อนตัวเดียว เพราะว่าไอตัวที่โดนทำลายจุดอ่อนไปแล้วเนี่ยมันอาจจะฟื้นขึ้นมาก่อนที่เราจะทำลายจุดอ่อนตัวอื่นๆได้ครบครับ ส่วนข้อ สาม ก็คือ ถ้าเราใช้ตัวละครที่มีการโจมตีหมู่เนี่ยมันก็จะมีแนวโน้มที่จะทำ damage ได้ดีกว่า เพราะว่าบอสมันแชร์ damage ร่วมกันนะครับ ส่วนถ้าใครเนี่ยคิดไม่ออกว่าจะจัดทีมยังไงดี ผมก็แนะนำว่าให้ใส่ตัวละครแอสตากับ เอ็ม ซี จินตภาพลงไปนะครับ เพราะว่า สอง ตัวนี้มันช่วยเบรกเกาะแล้วก็ช่วยทำ damage ใส่บอสได้ดีมากๆ ไม่ผิดหวังแน่ๆครับ เดี๋ยวผมก็ปิดท้าย showcase ให้ดูด้วยนะครับว่าตัวละครแอสตากับ เอ็ม ซี จินตภาพเนี่ยมาเล่นร่วมกันแล้วดียังไง โดยผมก็จะเอามาเล่นคู่กับลูก้าสายทำลายล้างนะครับ ในเบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ยังไงก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามช่อง unbloxx นะครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ
すべては星々よ。開拓者たちに真なる祝福を。
ランドゥの名のも小説の志は朽ちることなし。
ペースを合わせるぞ。It's show コラボスタート。アドリブで。
そこまでだ。
テンポが乱れたか。 Dream come true。
ギブアップか。
それ。すべては星々よ。開拓者たちに真なる祝福を。
アドリブで。
よそ見すんな。正義はここ。
誰かな。
ワンパンで十分。
コラボスタート。
覚悟しろ。
誘ってないけど。すべては星々よ。開拓者たちに真なる祝福を。
ランドゥの名のもとに小説の志は朽ちることなし。
歓声はどこだ。食べる火花を見せてやる。スタンバイ。 Dream come true。
威勢いいな。
お、
またそれか。
正義はここに。
礼儀がなってないわ。
ペースを合わせるぞ。アドリブで。
それ。
かすり傷だ。ランドゥの名の小説の志は朽ちることなし。この程度か。
Dream come true。
そこまでだ。
It's show コラボスタート。
すっ
完成はどこだ？食べる火花を見せてやる。
そこまでだ。
すべては星々よ。開拓者たちに真なる祝福を。
アドリブで。雑魚じゃねえか。
覚悟しろ。
誰かな。
Dream come true。よそ見すんな。
正義はここに。
誘ってないけど。すべては星々よ。開拓者たちに真なる祝福を。
スタンバイ。アドリブで。It's show コラボスタート。
ランドゥの名の小説の志は朽ちることなし。